สวัสดีครับ มีเพื่อนๆถามมาว่า Register โปรแกรม Typing ยังไงนะครับเดี๋ยวผมขออัดคลิปมาให้ดูนะครับ ไปที่ buy Now นะครับ พอ buy Now เสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าตานี้ ไปที่ Register Key นะครับ สังเกตนะฮะ ตรงหน้าต่างเนี้ยนะครับ ตัวแดงๆเนี่ยต้องส่งเมลมาให้ผมนะครับ ก็เพื่อให้ง่าย มันจะมีปุ่มนี้กดนะฮะ Copy to Clipboard นะครับ พอกดปั๊บเนี่ย เราก็ไปเปิด notepad นะครับ edit แปะ เห็นไหมฮะ ตัวเลขชุดนี้ก็เป็นตัวเลขที่ต้องส่งมาให้ผมนะครับ แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราก็รอรับคีย์เข้าไป หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือกดไปที่ Copy to Clipboard ตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ก็คือสำเนาชุดเนี้ยส่งเมลมาให้ผมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมไปส่ง unlock key ไปให้นะครับ คร่าวๆนะครับ บ๊ายบาย